สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวสัตว์ทั้งหลายแหล่กัน <laughs> อ่ามีตัวอะไรบ้างครับ Buffalo เฮ้ย buffalo Open Purple buffalo ควายสีม่วง buffalo อืม horse ม้า Green horse ม้าสีเขียว horse elephant ช้าง Pink elephant อืม Cow วัว Orange cow วัวสีส้ม Dragon มังกร Red dragon มังกรสีแดง Torpedo Tyrannosaurus robot อืม โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย จุ๊บ